ค่ะตอนนี้กำลังเอาเหยื่อใส่ปลาที่เราตกไว้นะคะ แช่ไว้แช่เกลือ น่ากินมากเลยเดี๋ยวจะแอบขโมยไปทอดเป็นปลาเค็ม ใส่กรงละประมาณใส่ในรูนี้นะกรงประมาณ 3-4 ตัวค่ะต่อหนึ่งครั้งเนี่ยใส่ไปตรงช่องนี้ตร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 งนี้ สี่ตัวกรงละสี่ตัว จะไปล้างน้ำทอดเป็นปลาเค็มโอ้โหน้ำลายไหล <laughs> ขโมย <laughs> ที่ตกไว้เยอะๆนะคะเก็บไว้แช่ทำเป็นปลาเค็ม ทุกปีค่ะต้องตก ตกแล้วเก็บไว้ วิธีเตรียมค่ะคนละ6กรงปลาเค็มปลาเค็ม